ภาพยนตร์สารคดีที่ตระการตาด้วยแสงสีเสียงและเทคนิค ทรี ดี Illusion Live Wall ตลอดแนวกำแพงพระบรมมหาราชวัง บริเวณถนนหน้าพระลาน ตั้งแต่ศาลหลักเมือง จนถึงประตูวิเศษชัยศรี ด้วยความยาวกว่า สองร้อย เมตร ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ คือภาพยนตร์พาโนรามาสื่อผสม เฉลิมพระเกียรติ แปดสิบสี่ ปี แห่งความเรืองรองของกรุงรัตนโกสินทร์ ซึ่งจัดขึ้นเป็นครั้งแรกในประเทศไทย เนื่องในวโรกาสมหามงคลวันเฉลิมพระชนมพรรษาครบเจ็ดรอบ แปดสิบสี่ พรรษา ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พ่อหลวงของปวงชนชาวไทยนั่นเองค่ะ ภาพยนตร์ชุดนี้เป็นการนำเสนอเรื่องราวของกรุงรัตนโกสินทร์ แผ่นดินทองใต้ร่มพระบรมโพธิสมภาร แห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เป็นความงดงามทางศิลปวัฒนธรรมที่สืบทอดกันมาตั้งแต่อดีตและพระอัจฉริยภาพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในด้านศิลปะแขนงต่างๆ พร้อมกับมีการแสดงโขนที่งดงามอ่อนช้อยตามแบบโบราณ สลับควบคู่กันไปด้วย
ก็มาเก็บภาพบรรยากาศ ที่แบบว่าประทับใจนะคะ ไม่ใช่ว่าทุกปีจะมีอย่างนี้
ครับแล้ววันนี้เห็นภาพแล้วเราประทับใจยังไงบ้างครับพี่
ค่ะ เป็นการแสดงที่แบบว่าอลังการนะคะ ซึ่งใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาประยุกต์กับ วัฒนธรรมของเราได้ดีอะ
ก็ คือกับในหลวงเนี่ยพวกประชาชนทุกคนก็จงรักภักดีกับท่านและยิ่งมาเห็นพระปรีชาสามารถของพระองค์ผ่านจากสื่อตรงนี้และยิ่งประทับใจอะค่ะค่ะ
ครับ